พบกันอีกครั้งแล้วนะคะในรายการ Know It All กับสู้ชิงและอาจารย์อดัมค่ะ อาจารย์อดัมคะวันก่อนมีเพื่อนถามมาว่าอาจารย์อดัมเป็นคนยังไงอะตัวจริงอดัมเป็นคนแบบไหนสู้ชิงก็เลยบอกไปว่าอดัมเป็นคนดี
Oh yeah. Mm.
เป็นเพื่อนที่ด
He's such a good person. He's a great friend.
ี จิตใจดีนิสัยดี
He, yeah, I, I am a very nice person. I know.
อ่าสู้ชิงก็อวยไปเต็มที่เลยค่ะอวยอดัมแบบสุดฤทธิ์เลยเพื่อนก็เลยถามว่าแล้วอวยภาษาอังกฤษว่าอะไรคะคือที่พูดมาทั้งหมดน่ะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกพูดไปแบบนั้นแหละ
Thank you. <laughs> เออ อ๋อแค่อวยเออพูดอย่างนั้นแหละฮะ
อวย <laughs> ไม่หมายความอย่างนั้นจริงๆพูดไปงั้นๆแหละ
<laughs> จำได้ไหมเราพูดไปแล้วนะครับคือพูดเพื่อเอ่อมารยาทครับตามมารยาทพูดอย่างนั้นแหละก็คือ I was just saying that, right?
เออ
I was just trying to be polite. แต่ถ้าเป็นคำว่าอวยนะครับ ก็จะมีคำว่า compliment ที่แปลว่าชมเชยใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ว่าถ้า
อ่าฮะ
overly complimentary
อือหือ
อันนี้ยาวนะว่า complimentary ก็คือซึ่งชมเชยนะครับ เป็น adjective overly complimentary ก็คือชมมากเกินไปอวยนั่นแหละนะครับ
อวยจนเวอร์ชมจนเวอร์ก็เลยกลายเป็นอวย
ใช่ you you don't have to be overly complimentary หรือ
อือหือ
you don't have to compliment me to that extent ถึงขนาดนั้นก็ได้
อ๋อ
หรือจะเป็นคำว่า praise ที่แปลว่าสรรเสริญนะครับ แล้วก็ over praise ก็คือสรรเสริญมากเกินไปนะครับ You don't have to over praise me like that.
อ่าฮะ อื ม
That's okay. You don't have to do that.
ก็ หมายความอย่างนั้นจริงๆแบบอยากให้อดัมดูดีเสมอแสดงว่าภาษาอังกฤษก็จะเป็นการเอาหยิบเอาคำที่แบบความหมายดีแต่เอามาเติมคำว่า
<laughs>
over คือ
ใช่ คือมากเกินไป
มันดีแต่ว่าทำมากเกินไปจากชมก็จะกลายเป็นอวยได้
ใช่ใช่
อืม
หรืออาอาจจะออกไปแนวแบบว่าขี้ประจบก็ได้ประจบประแจงก็คือจะเป็นคำว่า
โอ้
a suck up. He's such a suck up ก็คือเป็นคนขี้ประจบนะครับ
อ่า ฮะ
a suck up คือถ้าเราดูดอะไรครับขึ้นมา
ซักคือดูด
นะมัน
ดูดขึ้นมาแล้วไงอะ
เหมือนเหมือนอ่าสมมติมีเจ้านายเข้ามาแล้วเขาตดอะไรเงี้ยเราก็แบบอู้
<laughs> หอมจัง
อะไรเงี้ย ไม่รู้ที่มาที่ไปแต่นั่นแหละคือ he's sucking up ใช้เป็นกริยาก็ได้
<laughs> อ
he's sucking up
ืม
he's sucking up ก็คือเขาเอ่อประจบประแจงหรือว่าขี้ประจบหรือเป็นคำนามก็ได้ he's a suck up หรือจะใช้คำว่า an ass kisser ที่แปลว่าจูบก้นนั่นแหละจูบตูด
อ่าฮะ จูบก้นคือทั้งดูดแล้วก็ทั้งจูบไปพร้อมๆกันนะคะ
ใช่แบบ เจ้านายเข้ามาโอ้ คือ an ass kisser quit เอ่อคือใช้เป็นกริยาได้เหมือนกัน quit ass kissing
อ่าฮะ อือหือ
เลิกประจบได้แล้ว or you're an ass kisser ก็ได้ หรือแค่ you're an ass kiss ก็ยังได้นะครับ
อืม
หรืออีกคำหนึ่งก็คือ
ค่ะ
a brown noser จมูกสีน้ำตาลนะครับ คิดว่าที่มาคืออะไรครับ
<laughs> อันนี้รู้อันนี้รู้ที่มานะคะมันต่อเนื่องมาจากคำเมื่อกี้ที่บอกว่าจูบก้นจูบก้นไม่พอมันยังแบบลึกไม่พอต้องแบบเอาหน้าเข้าไป
เออ เข้าไปจนติด
ในก้น
<laughs> ติดอุจจาระออกมานะครับ ใช่
ก็เลยกลายเป็นจมูก
You're a brown nose ใช่
คือแบบว่าจูบก้นก็ระดับหนึ่ง แล้วก็พอเป็นแบบ brown nose เนี่ยก็เป็นอีกระดับหนึ่งคือเข้าไปลึกมากในขอท่าขอท่าแบบจูบก้นจนจมูกน้ำตาล
ไม่เอาดีกว่า
<laughs> ไม่ได้เหรอ
Ass kisser, brown noser, suck up ใช้ได้หมด อันนี้ขี้ประจบนะครับ
คือนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าฝรั่งอ่ะชอบไปวุ่นวายกับบริเวณก้นอีกแล้ว คือแบบครั้งที่แล้วที่เราสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับก้นไป อันนี้ก็ก้นอีกแล้วไปจูบก้น แต่ของคนไทยจะพูดว่าเลียแข้งเลียขา
ใช่ อ๋ออันนี้ก็มีคำอีกคำหนึ่งที่มันใช้เหมือนกันครับ
อ่า
อาจจะใช้ไม่บ่อยเท่ากับเอ่อ brown noser or ass kisser uh or suck up แต่ก็คือ
อ่าฮะ
boot licker ก็คือไปเลียรองเท้าบูทของใครก็ตามที่มีอำนาจหรือที่มีอิทธิพลอะไรเงี้ย
อ๋อ
a boot licker, he's such a boot licker.
แต่ต้องเป็นการที่ไปเลียรองเท้าคนที่มีอำนาจเพราะว่าใส่บูท
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ก็เลยเป็นคนมีอำนาจถ้าแบบเป็นรองเท้าเฉยๆไม่ได้
To lick someone's <laughs> don't lick their shoes or sandals, you have to lick their boots, yeah.
<laughs> sandals <laughs> ไม่งั้นก็ไม่คุ้มที่จะเลียนะคะ คือไหนๆถ้าจะเลียแล้วก็ไปเลียที่แบบเป็นรองเท้าที่แบบแพงๆมีอำนาจอะไรอย่างนี้หรอ
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> yeah.
ก็มีทั้งก้น มีทั้งแข้ง มีทั้งขา มีทั้งรองเท้าบูทแล้วนะคะเคยได้ยินคำว่า
อืม
that's flattering เวลามีใครชม แล้วเราก็แบบว่าโอ๊ยเราก็ตอบกลับไปว่า
ใช่ใช่
that's so that's flattering มันแปลว่าอะไรคะ
ใช่ คือจริงๆ เหมือนเขาชมจนเขินนะครับ คือแบบไม่ได้ถึงกับอวยแต่ก็คือชมมากเกินไป
อ่าฮะ
แต่อาจจะไม่มากเกินไปก็ได้
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีที่จะพูดออกกลับไปแบบ
อ่าฮะ
that's flattering ขอบคุณมากที่ชมอย่างนี้ฉันก็เขินอะไรเงี้ย
อืม คือเป็นการแบบว่ายินดีที่จะรับคำชมนั้น
ก็คือ that's flattering
แต่ก็ต้องออกตัวนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเขินนะ
ใช่ เขินอ่าใช่เพราะว่าเราไม่
แต่เออแบบขอบคุณที่ชม
ไม่ได้อยากมั่นใจเกินไป ใช่เลย
อืม
ฉันรออะไรเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs>
หรือถ้าจะเป็นทางลบก็คือ don't flatter yourself ก็คืออย่าสำคัญตนผิดนะครับแบบว่าคุณคิดว่าตัวเองดีมากอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
don't flatter yourself.
เออ แกมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก
Yeah.
แกมันก็แค่ดีปานกลางอย่างนี้เหรอ
Oh, you're just mediocre.
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าสู้ชิงร้ายกับอดัมอีกนะคะ
<laughs> ไม่ไม่เราก็ล้อเล่นกันอย่างนี้แหละนะครับ You're just mediocre ปานกลาง
mediocre อื
mediocre ใช่
มแรง
หรือคำสูงนะครับที่จริงๆแล้วเพิ่งจะเจอนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยเจอคำนี้ แต่ว่าเอ่ออยากจะเอามาฝากกัน เพราะว่ามันเอาไปใช้แล้วฝรั่งอาจจะทึ่ง อาจจะไม่รู้จักคำนี้ด้วยซ้ำนะครับ คุณอาจจะต้องสอนศัพท์ให้ฝรั่งก็ได้นะครับ ว่า
ว่ามันเลย
you're a sycophant.
อะไรนะ ขออีกรอบนึง
<laughs> Sycophant, S Y C O P H A N T, sycophant. เดี๋ยวอ่านคำนิยามจากพจนานุกรมนะครับ A person who praises important or powerful people too much ก็คือคนที่สรรเสริญคนที่มีอำนาจมากเกินไปนะครับ
อือหือ
and in a way ด้วยวิธี that is not sincere ไม่จริงใจนะครับ
อืม
especially in order to get something from them อ่ะโดยเฉพาะในเมื่อเขาอยากได้อะไรจากเขานะครับ
อือหือ
Don't be a sycophant <laughs> ฝรั่งแบบ
เออ ดูเป็นคำยากที่เอาไว้ด่าแล้วมันทะลุทะลวงเข้าไปถึงข้างในดีเนาะ
แต่ฝรั่งก็จะแบบ wait what, what's a sycophant
อะไรนะ เพราะฉะนั้นก็กลับไปที่ brown nose จะดีกว่าไหมคะ อันเนี้ยเข้าใจทุกคน
ใช่ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้อาจจะเจอในวรรณกรรมบ้างนะครับแต่
อ่าฮะ
ชีวิตจริงคงไม่เจอนะครับ
ทำไมวันนี้จมูกดูเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเหรอ ดูเป็นสี
อ๋อ ก็ต้องต้อง
เพิ่งไป kiss ass มา <laughs> แต่ kiss ลึกไปหน่อย
<laughs> ก็ เพิ่งเพิ่งไปเจอทหารมา โอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่โอเคอ่ะอ่ะจบแค่นี้
โอ้ คุณผู้ชมคะ นั่นก็คือวิธีการที่เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเวลาที่เราอยากจะอวยใครสักคนหนึ่งคือชมแต่ว่าชมมากเกินไปจนกลายไปอวย หรือว่ากลายเป็นการประจบสอพลอนะคะ มีคำถามข้องใจอะไรเพิ่มเติมก็เช่นเคยค่ะ ทิ้งคอมเมนต์
Comment down below, ask us a question, we will answer it.
แล้วเจอกันใหม่ใน Know It All ครั้งหน้าค่ะ